เขา turn จั่ว <coughs> ride เป็น Yellow Bolt ครับผมจั่วหนึ่ง อืมเยี่ยมอะไร <laughs> สัตว์เอ้ยคุยมาทำคุยอะไรกันเยอะแยะฮัลโหล ตาผ่านเนี่ยไม่มีอะไร no farm
เทิร์นจั่ว ไลท์
เปิดห้า
จั่วควิกชิล เปิดห้า เปิดห้าดูเล่น
no อื มแน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมีแล้วมีแต่เกรดหนึ่งกับเกรดศูนย์ไอ้สัส
เทคคุณภาพเปิดห้าแจมแจม
แล้วก็ทิ้งมือเหมือนกันแต่ว่า มันก็เหมือนไอ้นั่นแหละเหมือนตัวทิ้งไตอ่ะที่ต้องมาแสดงสามอ่ะ
อืม แต่แคนอื่นไม่มีอะแคนแคนอื่นเขาแคนอื่นเขาไม่มีสไตล์กันนี่
อืม
นี่เป็นแสน
ให้ยา ให้ยาแปดพัน
ปล่อยอยู่แล้วดำแรก
อ่า
อืมลิฟ
อ่า
ลิฟบูลูหนึ่งใบเกรดสองครับเยลโล่เอ้ยฮันเล็ก
กูอยากให้มึงเห็นมือกูจริงๆเลย
เขา turn จั่วดับตึงๆอู้ อู้บ้า พี่ครับช่วยผมด้วยมือผมติดบั๊กเขา turn ride skill ของเยลโลโบครับผม soul charge สองใบหนึ่ง
ชั้นสองโอเค
สองสวย
โอ้เยี่ย
ติด trig ได้จั่วหนึ่ง โอ้โห bug
แม่ง
นี่มันจะ bug เกินไปแล้วคอ
ชาร์จ
เอ็มเบมบัสหนึ่งตบ
ชาร์จตัวเล่นไม่พออย่าชาร์จที่อีก
ชาร์จเยลโลโบให้ครบชุดโย
โอ้ โอ้เปา
ถือว่าได้ฟาร์มพูดเลย มาครับเข้าไปเลยสามไป จากนั้น
อยากจะเริ่มใหม่
skill ของคิราเทลเลสเก็บ
เลด
ชวบ อ่าโลเดียเห็น อาเทนโจ
โอ้โหเย็ดแหม่ม
บัคซิ่ง โอเคแค่นี้แหละ <coughs> อ่าอ่าเอ็มเบมบอกว่าถ้ามี soul มากกว่าเจ็ดใบบวกห้าพันสิบสี่ตีแหวน
แปดเท่าไหร่อย่าปล่อยเลย
แหวน <laughs>
รอทิกเกอร์
อะไรเฮียอะไรอ่ะ
เอาแวน
พอตอนกูจะตีแม่งอย่างนี้ทุกทีอ่ะสิบห้าได้เข้า
ปล่อยเลย
ไดฟ์เช็ค
อย่านะ
อืมบูฟา
ไอ้สัส อ่าความยุย
เย้ พอกู
แอนแอนดอ
พอกูจะตีฮะ
อ๋อมึงตาย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อืมไอ้เหี้ยลิฟบูครบีสี่ใบ
สวัสด ลิบูดสี่ใบเฮีย
ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วกลิ่นมันเริ่มมา
เฮียเยอะจัง
ไปไปออกไปจากเกมไปพวกมึงอ่ะอืม
เอ้ย Vanguard attack คือหมื่นห้า
อะไรนะ
หมื่นห้าไง
หมื่นห้าเองเหรอ
อืมเทคเมื่อโจมตี
อืม
van บวกหนึ่งบวกห้าพัน
หมื่นห้าใช่ไหมขอคิดกันนะว่าจะ จิบจิบจิบเลยแป๊บหนึ่งบาทสองอ่าสองบาท อ่า หมื่นห้าปล่อยเลย
เช็คดอทเค
อือหือเฮียเลยป้ายแล้วคีแวน เฮียบอดสัตว์
จบ turn เฮ้ยได้แก้ตัว
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะไอ้เฮียโมจัดสัตว์
มันโม
เขาเทิร์นจั่ว
พลังแห่งอนาคต
เฮ้ย เฮีย งานหยาบ แผนกูพังหมดแล้ว เฮียเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแผนพังเลยเหรอ
แผนกูหมดเลยเนี่ยเพราะใบเดียวน่ะ critical trigger ไม่มีให้ยิงด้วยเลวร้ายสุดๆไลท์บูฟาส
ไม่มีที่ยิงก็ยิงตัวเอง
อืมเอ้ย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  protect one ดีกว่าเชื่อกู
อ่านั่นแหละ จะได้ห้ามพีจี
ไอตัวห้ามพีจีเดี๋ยวกาดสดเอาถ้าไหวนะอืม
เฮ้ย มันแรงนะ
skill blast หนึ่งอ่ะ ก๊อปเอ่อก๊อปก๊อปก๊อปอืม ก๊อปฮาร์ดเล็กแล้วกัน ไอ้ก๊อปเยลโลโบ เยลโลโบขึ้นมือใบหนึ่ง โอ้คอเอ็มเบมาสเตอร์บาร์หนึ่ง ก๊อปแวน
เย้
สอง แล้วก็อีกใบอยู่ใน drop โอเค
อันนี้มันเอาแค่เด็กใช่ป่ะ
ใช่แค่เด็ก
แล้วมันมีตัวไหนเอาจาก drop ได้อะบูฟ้าเนี่ยเอาจาก drop ได้ป่ะ
บูฟาสเอาไม่ได้เอาจากใน deck อย่างเดียวแต่เฮียเอ็มเบมเอาจาก deck deck กระ drop ได้ ทั้งสองอย่าง
อะไร
อืม เข้าสู่โซโล อ่ะไปเลสแท็บเอาโอ้ยเฮียผิดไปเอาบูฟาสเข้าอีกใบ
เยอะ
ง่าย
แดม
สามชุด
อืม กดเลยไหม
อืม
อันเล็กอะกดเลยไหม
แน่นอนแต่ขอเรียงโซก่อนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
โอเค
คอตัวเก็บกู้ skill บอกว่า blast หนึ่งเอาเกตเอ่อเอาการ์ดหนึ่งใบใน drop เอ้ยใน dam เข้า soul แล้วก็เอาการ์ดเคสองหนึ่งใบจากใน soul ขึ้นมือ แล้วก็หนึ่งใบแปะคอม ไม่รู้
อะไรขึ้นมือนะ
ฮาร์ดเล็กยังไงล่ะ คอมา คอสามใบ
เฮ้ยนานี้มีวิธีนี้เลย
นำนำการ์ดจาก damage zone คุณเข้าสู่ soul โอเคนำการ์ดแค่สองหรือสูงกว่าอยู่ใน soul ขึ้นมือและนำการ์ดหนึ่งใบแปะ โอเค มาครับ
เออเฮียวนอยู่แค่นี้อะ
สามใบ
เฮียวนอยู่แค่นี้แหละเด็กโซแดม
เออ deck soul dam มีอยู่แค่นี้แหละ แต่จริงๆมันควรได้สักสอง dam ไงเฮียแม่งโดนขี้ไปสับ โคตรเฮียเลย
เกินเกินไป
เอ้ ยบักเกิน
อ๋อแต่ก็ได้บูฟาสไง
อืม
ไอสัตว์บูฟาสอยู่เด็กละ
สิบสี่ อ่ะบ้านสิบสี่ขอสามใบน่าจะกราบ
เฮ้ย ข้างขวาเท่าไหร่
ทางขวาสิบสี่
เฮียขอเยอะจังอะ สักที ขี้ลังเวน
ลังเวไอ้คุยเหอะ เออกูอยากเลิกเล่นมึงดูมันตกไอ้เหี้ย แยกเปียก
เบา
เกินไปพี่ แม่งเอ้ย
อืมปล่อยเลยครั
โคตรเหี้ยไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ยนี่ไป
บ ไง
แบบลก
โอเคนะโอเคปล่อยเลยสองคีบไปเลย
เปิดเช็คฮินดี้
โอ้โหจะแค่คุ้ม
ผมชอบ I like it เท้าข้าง
อืม
คอยคลิกดิอืมไม่มีสัตว์
สามเอ่อสองคีย์เนาะ
อืมสองเกต
คีลังแวน
ไม่ต้องตีได้ไอ้เหี้ย
อีกสักดอกไหมฮิวลังแวน
เออเหี้ยอะไรอ่ะมึงดูมันตกเลย
เอออย่าทิกลีด
ไปไปไปกูไม่ตีได้ไอ้เหี้ยไปไปจบเลย อะไรเหี้ย
เฮีย
เกินไปไหม เหี้ยทิกเรียงรายนี่ถ้ากูแห่แบบแอ็กเซลเนี่ยกูเงียบแบบทั้งบอร์ดอ่ะ
เบา
เหงาจัดอ่ะ
เฮียไม่ต้องเล่น
เหี้ยเกินไป
ไปครับ
กูแตกปะเนี่ยเหี้ย จริง
อ่า กูวี่ สามหรือว่ามัน
อืม
เอาเกรดสาม หรือมันไลฟ์โคโนเจ็ตดากอนวะ ไอเทคนิคเทคเกรดสี่น่าจะเอาไลฟ์
จำ
เจ็ดมั้ง
จำไม่ได้หรอกเพราะกูว่าไม่ใช่เมนเกียร์มึงควร <laughs> มึงควรถามมึง
กูลืมไม่อะมันน่าจะไลฟ์แต่เจ็ดแหละเพราะว่าเทคมันเหมือนกับว่าไลฟ์เจ็ดมั้ง
อืม เทคชื่อใช่ไหมอืมผมชอบ I like it
ไอโมเกีย
แหม
แอคแท็ก
แหมไอ้เหี้ยตกคิวขนาดนั้นมึงก็นุ่มแล้ว เท่าไหร่ครับ
แต่มือกูไม่ อ่าสองห้า
ไปอีกสองหมื่นเป็นเอ่อ ห้าสอง
ห้าสองสองห้ามิด
missing อ่าโอเค
เออมิดเช็คคี
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ากูถามจริง
้ คีพลังขวา
กูถามจริง
เจ็ดหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เมา
กูถามจริงกูเริ่มร้อนอะไรเหี้ย เหี้ยอะไรกันนักหนาครับ
อีกสอง
ไอ้สัส
ไลโครโนเจตดรากอน
เหี้ยเจจะย่องมาอีกแล้ว
แล้วก็ลิปูโซสองไปเลย
กูโดนอีกแล้วเนี่ยไอ้สัส
อ๋อแล้วเก็บสองใบ เก็บงกเก็บกัน
อืม
ไม่เก็บเจ็ดดีกว่า
โอเค
โอเค ก็จั่วสองใบนะ ครับ อืมอืม
อืมเจ็ดคงไม่
ครับพอ
เจ็ดคงไม่สามคีนะขอร้อง please
ไม่หรอก
please นะ
อันนี้ไปเบาๆก่อนสองสาม
สองสาม
แวนการ์ด
อืมสองเจ็ดไป
ไปโครโนเจตดราก้อน
อืม
เคาน์เตอร์ปลา เออลืมเจ็ดบวกไอ้นี่แหละหมื่นห้า
อืม
เทคนิคสเตท
ขวาสองคีเท่าไหร่อ่ะขวา
เอ่อแวนตีสองสาม
อืม
สองสามสามสามสี่สาม
อืม
ห้ามพีจี เช็ค เจ็ดสอง เจ็ดสองไม่มีอะไร
เออเฮียดีแล้วดีแล้วดีแล้วพอพอแล้วมึงอ่ะเฮีย
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
พอละพอละไอ้เฮีย ทิก
แต่ตีครับ
ทิกวนเป็นขนมเลยเฮีย
สองหมื่นสามสามสองแปดสองคี
พีจีสัตว์ เฮีย
เออโซบลาสด้วย เอ๊ะมันต้องจบการต่อสู้วะ
อืมจบไหม
เอาหมดเลยโซจัว
อ๋อโซจั่วโอเค จบยังไงครับน้องสแตน
จบเทิร์น
แอนดอร์สิอืมดี
ต้องอย่างนี้แหละพลังของไอดัน
เฮียแล้วมือแม่งกระจุยเลยสัตว์มือเท่าไหร่ตอนนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮียแม่งหนักแม่งหนักกว่านารุอีกไอสัตว์เอ้ย
มีควิกคิว
<laughs> นารุมือสิบเอ็ดไอ้เฮียเอ้ยสัตว์ไอ้เฮียนี่มือสิบสอง ไลท์นอร์คิง
นารุมันมีไอ้นี่ไง
ชาร์จหนึ่ง โอ้ชาร์จ
มันมีแจ็คกี้ไง
เออแจ็คกี้สาย
มันมีความมือ
สายมุด สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าบวกสามหมื่น จบแม่งยังไงวะเนี่ยเฮียกูถามจริงเลย protect
อ่า ขอสามใบอีกเปล่า
แน่นอนดีครับผมแป๊บนึง
เลดี้อีกเหรอ
แน่นอนเลยครับของวนคุณภาพ กิลบาร์
โอ้
เอาหนึ่งใบเข้าโซเอาเอาตัวนี้เอ้ยเอ่อ
อันนี้คือเงื่อนไขคือต้องแดมต้องเป็นเกรดสองใช่ไหม
สี่ห้าไม่ไม่จำเป็นเป็นอะไรก็ได้
อ๋อแต่ว่าเอาเกรดสองในโซ่ขึ้นมือ
ใช่เอาจับ
โอ้ เกมก็เอาฮาร์ดเลยก็เอาฮาร์ดเลยขึ้นมือนั่นแหละ
อืมเอาฮาร์ดเล็กเข้าโซไปเอ้ย เอาตัวนี้เข้าโซไปโฮปออนแดม
โอเค
เข้าโซ จากนั้นเอาหนึ่งใบในโซขึ้นมือที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่า
อ๋อสองสูงกว่า
เอาฮาร์ดเล็กมา
อืม
แล้วก็หนึ่งใบแปะความดอ
โอ้ very good
อืม เฮียกูต้องเล่น กูต้องเล่นแบบให้มันถึงที่สุด เลส
อย่าตกเลย
เลสเก็บอ่าเยลโบ เคดอสวย ชาร์จหนึ่ง คอเอมเบมสกิลบัสหนึ่ง ก๊อปแวน
อืม
ไปเลยดีกว่า ถูกต้อง เฮ้ยอืม อ่าก๊อปก๊อปคีเปอร์ดีกว่า อืมก๊อปคีเปอร์ดีกว่า แม่งเอ้ย ลุก เดี๋ยวนะวางบอร์ด
เนี่ยแต่ว่า
วางบอร์ดยังไงดีวะเนี่ย
สามแดม ปิดยังไงวะ
อืม ตี
โอ้ปิดปิดไม่ได้อะ
อืม มาเธอหน้ากูก็ตุยแล้วเอาจริงไม่ไหว
แต่ยังมีบูฟาสอยู่ตีกดดันไง
บอกห้าพัน เคียนั้นเกรดสอง intercept ได้
อ่าของจุ๋ย
ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า แต่ว่ากูจะเก็บยังไงนี่สิ
เอส วี อาร์ สองใบ
เอส วี
มันก็ดี
อ่ะไปตีวิ่งเลย เอ่อสองห้า
ต่อไล สองห้าสามใบ
ใช่ สามใบ ควิกคิวเลยก็ได้นะ หรือยังไง
เอ้ย
เก็บมาไว้เพื่อการนี้
ตามคำเรียกร้องเอาไป
<laughs> เย้
สองห้าเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
คิดกัน
ได้ได้ได้
อืม มันรู้สึกว่ามันจะมากเกินไปหน่อยนะ
อืมสองห้าเอง
เออเขียนไปไป
ควิกคิวอะถูกแล้วพอดีมันกัดพอดีพอดีอ่ะอืม ปาโนไลคิงกระทืบลงดิ
เผื่อไง อืมกระทืบลง
ปล่อย
ปล่อย
กูว่าแล้ว first check ดอก่อนจั่วหนึ่งเด้
อ่าโอเคแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วไม่โดนสามคี
อ่าพาวพาว พาวข้างนี้
อ้าว โอเค
second check ดอหือ
อืมอืมเรียนเอาเลยสัก
คีเดียวคีเดียว
เดี๋ยว แบบเออไม่มีอะไร
skill ครับบาสหนึ่ง สวยดูดสาม
โอ
จัง้ไร
อย่าวนต่อ
อันมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul เอาเอาเอาอะไรดีวะ
ดีนะเอามือไปเดียวยิง
เอาดอนี่แหละ
มีเทคแบบเมื่อเข้าสู่โซโดดไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีโอ้โหมันบั๊กเกินแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้
โปรจัดเลยอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยไม่ไหว ไลฟ์บูฟัก
เฮียเล่นห้าอย่างเงี้ยโอ้โห ล้ำเพลินๆลุกไม่พักเนี่ย
โปรเทคหนึ่ง
เกียร์โลเพลมูนเนี่ย
จะปิดมันยังไง อืม ไปตีแวน skill ยิงไอ้สตรีมมิ่งไป
เนี่ยโมเกียเนี่ย
สโมกเกียร์เออ <laughs> กูยังไปติดอยู่ไอ้เหี้ยอัพ stream อยู่เลย
สตรีมันนี่เปิดห้า
อืม เท่าไหร่น้ำสโมกเกียร์หมื่นหนึ่งปะ
หมื่นหนึ่งใช่
อืม เป็นอันนี้สิบ
โมเกียแล้วก็
หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด สิบแปดสองแปด
แปดขอสามใบ
ใช่แล้วครับ
พีจี นี่ทิ้ง แล้วก็ แล้วก็สองใบ ปึ๊บ
โอเค
สาม
โอเค
โอเค
twin drive ขอ key นะลูก first check heal พาวข้างฮิวทำควยอะไรเฮียกูอยากได้
อืมสีแดง
key second check อืมฮาร์ดเล็กเฮียงาน
อืมนั่นแหละหอมฉุย
ปาร์ตี้แวน
เท่าไหร่
เอ่อ สิบสี่สิบสี่สองสี่สามสี่สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่
คีเดียวเองนะจ๊ะ
ปล่อยดีกว่า อ่ะเจ็ด
โอเค
โอเค
ผ่าน
แตน แอนดรอ ไม่น่าปล่อย
ทำไมคีไม่ออกวะ เหี้ย คีออกนี่ตึงเลยอ่ะ
อ่าทิ้งสไปเทคสโมเกียร์ถ้าแวนเป็นเจ็ด ถือว่าเป็นเกียร์สาม
อืม ตกใจนึกว่าจะโดด
โดดเหี้ยอะไรก่อน
โดดนี่คือบั๊กจัดเลยเฮียเกิน
ไป อืม ไม่จบกูแตก
เออเทอนี้ไม่จบสนุกนะ
ไม่ไหวแล้ว
แต่น่าจะได้อยู่ถ้าโมคีอ่ะ
อ่า
ห้าเวฟ
ขอ ขอ
อืมเฮียบุมาไอสัตว์
อาร์ อิวคาบุ ทิ้งมือแวนบวกได้นะ
อืม
ไปแค่นี้แหละ
เก็บตัวเล่นไว้ก่อนนะครับ
ตีเอ้ยเดี๋ยวนะ บาย
โอเค
สองหมื่น
สองหมื่นแวนใช่ไหม
หนึ่งขึ้นทำการ์ดใช่แล้ว
ขอได้ทิกนั่นเอง อืม
ใช่แล้ว
แปดหมื่นห้าโอเค
โอเคโซ จัว ลุยกันเลย next test สองห้าแวนการ์ด
พี จี ให้ว่อง ทิ้งฮาร์ดเล็ก
ให้ว่องให้ไว เช็คไป
เออ
ไป
อืมอ้าวไม่บวกได้เหรอ
เออว่ะบอกไหนเนี่ยว่าลืมเว้ยขอบคุณที่เตือนนะ
เออขอบคุณครับ
next test
ผมขี้เกียจขึ้นเทคครับว่าได้ผิดเฮีย สัตว์เด้ย
จริงครับสองใบ
อืม ไม่เอานะลิบูดโอ้โหเฮียลิบูดมาอีก
นี่ไงลิโบใบสุดท้าย
เออเออก็ยังดีวะ
รายเจ็ด
ไอเจ็ตปล่อย
ฟอร์
อืม
ฟอร์แค่ไหน มือกี่ใบอ่ะ
เนี่ยตามนี้เลยหกใบมาเป็นคู่
หกใบโอ้โหโปรเทค ฟอร์ดข้างกัน คนละครึ่ง
โอเค
เทคลิโบ
อืม
โซบาร์ใบสุดท้ายของชา อ่าลืมนะเจ็ดบวกหมื่นห้าด้วย คอห้าพันแล้วก็โซบาร์เมื่อกี้ไป
อืม
เก็บหนึ่งใบ
โอเค
เก็บเศษ ดอตึงๆอืม
ทริกกี้
เดี๋ยวกูขับ
ทริกกี้
อืมอยากได้งั้นเหรอจิกกี้อ่ะเอานี้ไปก่อนละกันสองแปด
สองแปด
เอ่อตีขวาดีกว่า
ไอ้นี่
ตีเลีย
เยลโบ
ใช่
สองแปด
อือหือ เดี๋ยวบอกอย่า
เอ้เอ็มเบมเหรอ
ต่อยหรือเปล่า
ปล่อยมันตายหาไปเถอะไอ้เหี้ย
โครโนเจ็ตดราก้อนเคาน์เตอร์พลัสบวกห้าพันห้ามเซติเนล เป็น <coughs> สองสามสามสาม สามแปด สี่สาม
ไม่ต้องถามครับไป
ไอ้บัญชีนะ
โอ้ยเป็นไม่เอาพอแล้วไอ้เหี้ย
บัญชี อ่ะมาทำไมฟินิกเมาโก้คี
อ่าคีเดียวยังพอคุยกันได้สัตว์
หลังให้ซ้าย
โอเคหนึ่งแดม
โอเค
ไม่มีสองแดมโนไลคิง
อืมโอเคกูแตก
เด็กเหลืออะไรเนี่ยสามใบสี่ใบ
อ่า
โอเคได้อยู่
หกสองหกสามหกสี่หมื่นหนึ่ง
ไปพีจีหมดประโยชน์ละ
อืมโอเค
ขาคู่กันด้วยขาขาคู่ก็เล่าโลก
จะ โอเค
แต่แนนดอดิ
โอเค
เหี้ย
แตกละ
มือกี่ใบครับตัวเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าใบใช่ไหม
แย่เก้าใบ
ขอเช็คเด็กกันนะสองสี่ได้ไลท์ปุ๊บโอเค ต้องเอาเข้าไปวน
อันนี้กี่แดมห้าปะ
ห้าแดมห้า
ตัวสี่
ห้าแดม
ยูคาบู
ไลท์โนเลคิงซับหนึ่ง ตีเป็นสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ใบโหเท่าไหร่วะสี่แปด สี่หมื่นแปดพัน มันต้องอย่างนั้นละไปขอสามใบ
อีกแล้ว
คอคอคอ
อืมหมดมือปะเนี่ย
หมดมือครับ ไม่ต้องสืบโปรเทคใบนึงลืม
เอ้ย มันตีไม่เข้านะ
เฮ้ย เชื่อพี่
ตี
บัสหนึ่งเอาคีปเปอร์ไปวนใต้กอง ตัวนี้ จะได้เช็คได้ ใต้สุด แล้วก็เลือกที่จะไม่ชาร์จโอเค
อ๋อมันบอกคุณสามารถเหรอ
ใช่ คุณสามารถชาร์จได้ แต่ว่าเอาไว้วนอย่างเดียว
เชิญนะครับ
หมื่นตีข้าง
ไปได้
ไปแวนเต
เฮ้ยเจ็บตูด
เจ็บ
เท่าไหร่
ไอพี่นับมาเอ่อห้าสองห้าสองห้าสองเป็น ห้าสองเป็น หกหมื่นหกหมื่นหก
แรงจัง อ๋อเอ้ย ขวานี่เท่าไหร่หมื่นเจ็ดใช่ปะ
ขวาสิบเจ็ด
โอเคได้ได้ได้ พี จี คิงฟินิกแล้วก็สองใบ
โอเค
โอเค
วินได้ first check ฮิว ฮิวหนึ่ง
อืม
พาวข้าง
โอเค ดีกว่าคี
second คิ
น้องฮิว
คีพาวข้างนี้
เออจำได้
มันต้องมาแล้ว ทิกพี่หมดก่อน
เอ้ย ฮิวออกใบเดียวอ่ะ
<laughs> เก็บวัดหนึ่งเก็บสาม เออเก็บเอ้ยเก็บแมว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 เอ้ยเออ เมื่อกี้กูบูทไปแล้วนี่หว่าเออช่างแม่ง จำไรมือหนึ่งใบเอาเอาเอาโปรเทคไปเหี้ยกูให้เลย
เนี่ย
จำร้ายเป็นตัวตึง
ไม่ได้บูอ๋อ
ไปจำเป็นบูฟี่ดีกว่าโอเคถูกละ
สัตว์
ไปครับตีงูงูยิงลิบบูดคุง
ตัวไหนอ่ะสามตัว
เออตัวฟอสก็ได้
โอเค บวกแปดพันไป
สอง
สองหมื่น
ใช่แล้ว
สองหมื่นขอสามใบ
เย็บ
เท่าไหร่วะสามขี้เหรอ
สามคริเมื่อจำมาบวก
อืมเฮียหมื่นห้าสามใบอะมิดปะ
เคมินนะ
สี่หมื่นห้าแปด
สี่หมื่นห้าแปดโอเค วินได้
ใช่
เปิดเช็คบอทเซคันบอท
บัตร
ไปเลยเอ็มเล็กปิดเกมให้ฉันทีเถอะขอร้อง please
ไอ
yeah
ไฟนอล
สองคีนะ
เจ็ด
อนิเมะ
โอ้ขาดไปเดียว
ขาดมือไปเดียวกาดได้เฮียเพราะกูตีตีเท่าไหร่เองสามเจ็ด
เออ
ขอหมื่นห้าอีกสักใบอ่ะได้เลย
เออไม่ได้นี่หว่าอืม
ขอหมื่นห้า
มึงได้ทิกสองลูก
อืม เฮ้ยสามเจ็ดนะ สามเจ็ดถ้าหมื่นห้าอีกใบหนึ่งก็รอดแล้วสี่สี่สามอืม
ใช่ ถ้ามีไง
เออใบเดียวนะครับ